นะ
เอาละครับเพื่อนๆ ตอนนี้ดวินก็มาสร้าง dino park อีกแล้วนะครับ โอ้โห ดูดิเนี่ยมีที่ทางรถวิ่ง มีบ่อน้ำ มี dinosaur กับช้างนะครับ
พ่อเราเจ้ากบ
แล้วก็ มีทางจอดรถทางรถวิ่งไป ตอนนี้เป็นสวนโชว์นะครับ
แต่เหมือนของจริงเฉยๆ
Animal Park หรือ Dino Park นี่แหละ ดูนะครับ มีที่จอดรถเจ้าหน้าที่ด้วย แล้วก็มีที่เดินทางไปให้รถเข้าชม
คิดว่าจมหรือลอยครับเพื่อนๆ
โอ้ไม่รู้ครับ จมหรือลอยลองดิ เอาละครับ จมหรือลอย
จม
จึม อ้าว ลูกจระเข้หายไปเลยครับ มันหายไปไหนอ่ะ
อยู่ในน้ำเลย
โอ้มันดำลงไปนะครับ มีแต่พ่อแม่มันลอยขึ้นมา เอาแล้วเพื่อนๆเราอยากจะขับรถชมกันดีกว่า
ก็ดูแค่ตรงรั้ว ดูแค่ตรงรั้วนะ
โอเค นี่มีช้างมาเพิ่มครับ โอ้ มีทางกั้นด้วย ไม่ให้สัตว์เข้าไปใกล้กันนะครับ นั่นไง ครับ ตัวนี้มาเกาะใหม่แล้วครับ มาเกาะพ่อเขานะครับ ไม่กล้าว่ายน้ำ